สวัสดีครับวันนี้ก็ กลับมากันอยู่ในเกม LokiCraft นะครับ นี่ จาก EP ที่แล้วผมเผา เนื้อไก่ไป เผาเนื้อไก่นี่ ต่อไปก็จะมาเผาอันนี้กัน นี่ เราได้เนื้อ ไก่มาแล้วนะครับ นี่ นี่ ยังไม่พอ สงสัยต้องลงเหมืองหาถ่านแล้วมั้ง ผมว่าอย่างนั้นนะ ต้องลงเหมืองหาถ่านเลย เผาให้หมดนะครับ ระหว่างนี้เจอวัวด้วย เจอแอปเปิลอีกแล้วนะครับนี่แอปเปิล เพิ่งเจออันแรกนะ เดี๋ยวผมต้องสร้างบ้านใต้ดินแล้ว สร้างบ้านใต้ดินนะครับ อุ้ย ใจกลางคืนแล้วนะมองไม่เห็นเลย นี่ สร้างบ้านอยู่ในนี้นะครับ รออีกนานเลยคราวนี้ จากนั้นนะผมก็จะเอาดินมาไว้ตรงนี้ เผื่อมอนมันเดินลงมา ผมก็จะได้ตีมันด้วย พอมอนลงมาผมก็จะได้ตีมันเลย ตีมอน เพื่อฟาร์มเวลนะครับผม นี่ และอย่างนี้นะครับเราก็จะเอา เตามาก่อน ลืมไปมีเตียง เช้าแล้วนะครับผม ลืมไปว่ามีเตียงด้วย ลอยนวลไปนานเลย ลืมไปว่ามีเตียง เรามาจัดที่กันมันจะได้ไม่รก นี่ เราขุดไม้เพิ่มกันเลยนะครับ เอาไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เอาให้เป็นเชื้อเพลิง กดแดม กดแดง creeper ระเบิด กดแดง creeper ระเบิด ระเบิดแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะ มองไม่เห็นเมื่อกี้ creeper ระเบิด กดแดง โอ้โห แล้วผมก็ได้ไอ้นี่มาด้วย เม็ดข้าว เมล็ดข้าวนะครับนี่ เอานี้มาก่อน นี่ แล้วเราก็มา ใช้อันนี้เลย นี่ นี่ เราขึ้นมา ตรงนี้เลย ก็ได้เมล็ดข้าวมานะครับ อีกอันหนึ่งแล้ว ได้มาสองอัน ได้มาสองอันนะครับ มีเสียงด้วยเมื่อกี้ เสียงใครนะ ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมก็จะ stop ก่อน เสียงหายไปหมดแล้วนะ นี่เราหาเมล็ดข้าวต่อเลย ระหว่างตอนที่ผมไม่ได้ทำคลิปอะผมได้ต้นไม้มาเยอะมากเอามาปลูก แล้วผมก็ได้เมล็ดข้าวมาอีกอันหนึ่ง นี่ แต่ตอนนั้นผมอัดคลิปไว้อยู่นะ ตอนที่ผมปลูกเมล็ดข้าว ก็ว่าจะหาไอ้ skeleton อะ ตี skeleton ซะหน่อย เพราะว่า ผมต้องการ กระดูกนะครับ เศษกระดูกเพื่อเอามาทำเป็น ไอ้นี่ เอาไปเป็นปุ๋ยนะครับผม เป็นปุ๋ย เพราะว่า ผมต้องการนะครับ มันดีมากๆเลย นี่ ชาวนา <laughs> แต่เป็นนาแบบแปลกๆนะนา เป็นนาแบบอีกนาหนึ่งเลยอะ ไม่ใช่นาธรรมดา อุ้ยกดผิดอัน โอ้ กดผิดนะครับ กลายเป็นรูปผลพาซะงั้น เอ้ย มันช่างดิ่นจริงๆเลยนี่ เอามา มันเด่นจริงๆเลย เอามาปลูกกันนะครับ เห็นตั้งนานแล้วแหละแต่ เพิ่งเอามาปลูก เห็นตั้งนานแล้วแต่เพิ่งเอามาปลูก กลายเป็นรูปผลฟ้าซะงั้น มีคนเคยถามว่า พี่เล่น Blox Fruits ไหมครับ ผมเล่นนะครับ มีรหัสเวลตันหนึ่งอัน ที่ผมอัดคลิปไปอะ ตอนนั้นวุ่นวายมาก ใครตีใครก็ไม่รู้อะ แล้วผมก็เข้ามาแจมด้วย โอ้โห เหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้น ที่จริงมันเกิดขึ้นนั้น เนิ่นแล้วอะมันเกิดขึ้นเนิ่นๆแล้ว แต่เพิ่งมาถ่ายตอนนั้นที่ มันกำลังสู้กันเสร็จอะ มา ต้องการเนื้อ นี่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อผมทาง Facebook และ Tiktok ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บายบาย